นะคะช่วงนี้เรามาร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลเป็น Fun Gift Card มูลค่า หนึ่งพัน บาทจากบลจ.วันกันเลยดีกว่านะคะหุ้นละพันวันละกองเกมทายหุ้นลุ้นสนุกแถมได้ความรู้ค่ะวันนี้นะคะจะขึ้นคำใบ้ทีเดียวสามคำใบ้เลยนะคะคุณผู้ชมจะได้มีเวลาหาคำตอบแล้วก็ส่งคำตอบกันเข้ามาแบบสักระยะหนึ่งเพราะบางวันเนี่ยมีเวลาค่อนข้างน้อยนะคะวันนี้อ่ะมาดูคำใบ้กันเลยดีกว่าทางทีมงานคัดเลือกกลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็นทรัพยากรมาฝากกันนะคะแน่นอนว่าสามคำใบ้ขึ้นชัดเจน Market Cap ใหญ่มากเพราะติดหนึ่งในสิบในตลาดหุ้น SET Index นะคะดำเนินธุรกิจค้าปลีกน้ำมันคุณผู้ชมมีไม่กี่บริษัทแล้วก็ข้อสามเนี่ยใบ้แบบเจาะลึกเลยนะคะเพราะว่าเขาเข้าซื้อกิจการของ Coffee World อ่ะหลายท่านเคยใช้บริการ Coffee World แต่จะรู้ไหมว่าตอนนี้เจ้าของตัวจริงของ Coffee World นั้นเป็นใครส่งคำตอบกันเข้ามานะคะสำหรับชื่อย่อหุ้นสามตัวเองค่ะวันนี้นะคะไม่ยากนะคะตอบถูกเป็นท่านแรกจะได้รับไปเลย Fun Gift Card มูลค่า หนึ่งพัน บาทจากบลจ.วันนะคะก็เป็นผู้สนับสนุนหลักในช่วงนี้แจกจริงแจกทุกวันนะคะใครที่อยากจะได้ข้อมูลข่าวสารด้านการลงทุนทั้งในและต่างประเทศก็สอบถามเข้าไปได้ที่บลจ.วันเราขึ้น คิว อาร์ Code ให้สแกนหน้าจอหรือแอดไลน์ก็ได้นะคะ อ่ะมาเฉลยกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้แบบบอกใบ้แบบสุดๆนะคะพูดถึงค้าปลีกน้ำมันเป็นเจ้าของ Coffee World แน่นอนเป็นใครไปไม่ได้และหุ้นละพันวันละกองประจำวันนี้ได้แก่ แชร์สามตัวเท่านั้นเองนะคะบริษัท พี ที จี Energy จำกัดมหาชนค่ะ พี ที จี นะคะเชื่อแน่ๆว่าหลายท่านก็เคยใช้บริการไปเติมน้ำมันที่ปั๊ม พี ที นะคะซึ่งเขาก็เป็นเจ้าของ Coffee World นะคะ Market Cap ก็ใหญ่ติดหนึ่งในสิบในตลาด SET ด้วยแสดงความยินดีกับผู้ชมที่ตอบถูกด้วยนะคะเดี๋ยวทางทีมงานก็จะติดต่อกลับไปส่วนใครตอบไม่ถูกไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มาร่วมสนุกกันได้ใหม่นะคะผ่านทางรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้ววันนี้ค่ะเวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะแพรวและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่เวลาเดิมวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ